สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับอาชีพใหม่กันนะครับ ก็คืออาชีพหมอสัตว์นะครับ หรือว่าเรียกว่าสัตวแพทย์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปิดคลินิกสัตว์นะครับ ตัวละครผมนะครับก็มีชื่อว่า นมสดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่คลินิกกันนะครับ แล้วก็จะตรวจสัตว์ไปเรื่อยๆนะทุกคนจะตรวจแบบว่า ยาวๆไปนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่า คลิปนี้มีอะไรมั่งนะ เราก็ทำการ เป็น หมอที่โด่งดังนะ ก็คือระดับ5ดาวนะทุกคนมาเปิดคลินิกแบบว่าให้มันเป็นระดับ5ดาว แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเปิดคลินิกนะ ผมต้องทำให้ตัวละครแบบว่าอารมณ์แบบว่าปกติก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เขาแบบว่าอารมณ์แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอะอารมณ์แบบเศร้าอะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้อารมณ์ดีก่อนถึงจะเปิดคลินิกได้นะ เพราะว่าการเปิดคลินิกอะ มันต้องแบบว่า ให้ตัวละครเราอารมณ์ดีนะเวลารักษาสัตว์มันจะรักษายากนะถ้าอารมณ์ไม่ดี เดี๋ยวเราก็จะให้เขาทำอะไรทุกอย่างก่อนให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิด เดี๋ยวเราจะมาทำให้ตัวละครเราเป็นแบบหมอที่แบบว่าระดับเก่งเลยนะทุกคน แล้วก็จะทำให้โด่งดังด้วยนะทุกคนทำให้ร้านแบบ5ดาวนะ ตอนนี้ เราก็ยังไม่ถึง5ดาวนะ ที่ผมเล่นไปเพิ่งได้2ดาวนะทุกคน แต่ผมเชื่อว่า ผมจะทำให้มัน5ดาว ได้เร็วนะ
Shabini Jabit, Terps, Fruit, Chesney Hawks,
คุยไปเรื่อยๆเลย เอาให้มันสังคมเต็ม
Isla Kamar, Shabini Jabit, Terps,
เพราะการเปิดคลินิก
Tree, Shabini Jabit, Terps, Barova Sensen,
มัน ต้องให้สังคมเต็ม นะ ไปคุยไปคุย เข้าไป
Squaz Elcher, Lanji, Promea Hupitu, Oh, Zap,
คุยเข้าไป
Limfia Zerpa, Lahoin, Skisna Poshi, Rugi.
Wafatub? Shabini Jabit.
คุยเข้าคุย
Squaz Nelcher. Ragwa Penarb. Bizaquabe. Hey, Swarsalatuni.
โอ้โหกำลังหลับ ไม่เป็นไรงั้น เดี๋ยวเราซื้อนี่กันหน่อยดีกว่านะทุกคนซื้อคอมพิวเตอร์ เพราะว่า ตอนนี้สังคมเราไม่มีเลยนะเดี๋ยวเราต้องทำการซื้อคอมพิวเตอร์มาไว้หน่อย เพื่อให้แบบว่าซิมเราคุยกับคนอื่นได้นะเดี๋ยวนะ ก่อนที่เราเปิดคลินิกเราต้องทำให้ตัวละครเราอารมณ์ดีก่อนนะ เพราะไม่งั้น เราจะทำการรักษาอะไรไม่ได้เลย นี่ มา สังคม เดี๋ยวนะไม่ใช่ เข้าหาคุย เข้าหาแล้วก็คุย คุยไปเรื่อยๆนะทุกคนให้มันแบบว่าสังคมมันเต็มนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดคลินิกกัน ตอนนี้เราต้องทำให้สังคมเขาเต็มก่อน ให้เขาคุยไปเรื่อยๆ พอเสร็จเราก็จะให้เขากินข้าวต่อนะแล้วให้เขาดูทีวี ต้องทำแบบว่าให้เขาอารมณ์แบบว่าดีมากไม่งั้น เราจะต้องปิดคลินิกเร็วไงทุกคนมันเหมือนกับว่าเขาจะ เหนื่อยล้าได้ เร่งหน่อยแล้วกัน เร่งเลย โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ก็แบบต้องเข้าห้องน้ำด้วย โหต้องนอนอีก นอนก่อนแล้วกันค่อยเปิดคลินิก ตอนนี้อะไรไม่พร้อมเลย โอเค พอก่อน ทำพวกนี้ก่อนแล้วก็ นอน เดี๋ยวรอไปก่อนนะทุกคน
Ah.
Oh. Huh?
อาจจะได้ยินเสียงฝนเนี่ยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะ
Ah.
มาเดี๋ยวเรามาให้เขานอนแล้วเราเปิดคลินิกกันดีกว่า เปิดคลินิกกันดีกว่าทุกคน เปิดเลย เพราะว่า เราจะหารายได้ต่อแล้วนะเปิดคลินิกเลย
Laos.
มากินข้าวเพื่อรอคนไข้ มาคนไข้คนแรกมาแล้วทุกคน โอเค พอมาแล้วคนไข้ ไหนละสัตว์อ๋อโอเคมาละ มาเลยคนไข้ยินดีต้อนรับไปเลย
Monish.
เราจะตรวจสัตว์แบบว่าให้แบบว่าไม่พลาดนะทุกคน เราต้องดูว่าเขาเป็นโรคอะไรนะเราต้องแบบ ตรวจให้แบบแม่นมากอะ ถ้าเกิดพลาด เจ้าของสัตว์จะโกรธนะทุกคนเดี๋ยวขอให้ดู ตอนนี้เราก็ต้องทำการหาโรคก่อน1 2 3 4แล้วก็5
Ha ha ha.
6ตอนแต่ผมคิดว่าโรคนี้นะทุกคนจริงๆมันไม่ยากเลยนะโรคเนี้ยถ้ามันเป็นรูปปวดหัวอย่างเงี้ย
Ah.
จริงๆมันน่าจะเป็นโรคแบบว่า เขาเรียกว่าโรคอะไรนะ
Ah.
แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอโรคนะทุกคน
Urunka.
โอเคเจอแล้ว เหมือนว่าเขาจะเจอโรคแล้วนะ ไหน
Frau
โอ้แต่ไม่ได้แล้วตอนนี้เขาโกรธเดี๋ยว
Zobi. Hello.
เขาโกรธโอ
Oh, Balme.
เค เขาโกรธอยู่นะ โอเค
Dustily. Kahifa Sanjiba. Oh, Shusha. Barano. Habi.
เขาโกรธอยู่เราต้องทำให้เขาใจเย็น
Kahifa Sanjiba.
แต่ผมรู้ผมเจอแล้วนะว่าเขาเป็นโรคอะไรนะทุกคน อันนี้ก็คือเขาโกรธ
Sabdono. Helkalamis Manoya?
โอเคมาได้แล้ว โรคที่เขาเป็นนี่ไงเห็นไหมเป็นโรคเชื้อรานะทุกคน แล้วก็จะรักษาในการพ่นยา โอเคหายแล้วไปเลยคนไข้ชุดต่อไป มาเลย ชุดต่อไปมาได้เอ้า อ๋อเขาตรวจอยู่โอเค โอเคเขาตรวจอยู่ เอ้าไม่เห็นตรวจเลยอ๋อนี่ไงขึ้นแล้ว มาคนไข้คนต่อไปเชิญเลยครับห้องตรวจว่างแล้วมาเลย โอเคมาคนไข้มาเลย คนไข้มาเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการรักษาสัตว์คุณให้ดีที่สุดนะครับ อ๋อมาถึงไอ้นี่เลยเดี๋ยวเราทำให้เขาอารมณ์ดีก่อน เราทำการรักษา สัตว์เลี้ยงคุณให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
Amphostalani. Snarbarpsino. Ubwa Fuipa Urox.
โอเค เราก็จะตรวจไปเรื่อยๆนะทุกคน
Gibitobe. Marano. Ah, So-so.
ตอนนี้เรายังหาโรคไม่เจอนะทุกคนเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไรเพราะว่ามันไม่มีขึ้นบอกเลยนะว่าตรงนี้เป็นอะไร เราก็จะหาไปเรื่อยๆ
Ah. Jim Whipsy. So-so. Eh?
โอเคยังหาโรคไม่เจอ
Oh, Ukalau. <laughs>
เจอหรือยังยังเลย ตอนนี้ก็ผู้ช่วยผมก็ได้ทำการ รักษาสัตว์แล้วนะ
You're on.
นี่เดี๋ยวผมก็จะทำการรักษาสัตว์ผมแล้วเพราะว่าเจอโรคแล้วนะ พ่นยากำจัดเชื้อโรคอ๋อโอเคออร์แกนิกโรคออร์แกนิกนะทุกคนอุ้ย
Russia. Miss McCrouchy. Ro Wamif.
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เขามาโหนะเดี๋ยวก่อน นี่ก่อนทำให้อารมณ์ดีก่อนด่วน
Umazoi. Sapdono.
โอเคทำให้อารมณ์ดีก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ผมฉีดยาไปเขาก็มี
Ram.
อารมณ์หงุดหงิดนะ
Lamis Manoya?
เราก็จะทำการ
Give
ทำให้เขาอารมณ์ดี
Tobe.
แล้วเราก็จะเริ่มฉีดยากันทุกคน
Marano.
โอเคมาเรียบร้อยทำการ พ่นยา
Anramlere.
คนไข้คนต่อไปมาหรือยังมาแล้วโอเค เดี๋ยวเราก็จะ รับต่อเลย โอเคคนนี้เรียบร้อย เสร็จ ได้75 บาท โอเค
Ah, Bob Doy.
ตอนนี้ได้300แล้วนะเมื่อกี้ได้75 บาทคนไข้ต่อไปเลยครับเชิญ เมื่อกี้ได้ไอ้รอบแรกได้75นะทุกคนตอนนี้300แล้วเดี๋ยวเราก็ได้รับต่อเลย โอเคมา ก่อนอื่นเราต้องทำการตรวจหาโรคก่อนนะ ตรวจหาโรคก่อนเลยอันแรกนี่ตรวจก่อน ต่อไป เราก็หาไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องดูอารมณ์น้องหมาด้วยนะทุกคน ว่าเขามีอารมณ์ยังไงนะไม่ใช่แบบว่า รักษาไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดอารมณ์แดงอ่ะ มันจะเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเป็นอ่ะเห็นไหมเขาก็จะไม่ให้รักษานะ ตอนนี้เขาอารมณ์ดีอยู่นะทุกคนก็เราก็ไอ้นี่ไปเรื่อยๆหาโรคไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะพบโรคที่เขาเป็นนะ
Aha!
โอเคเจอแล้ว
So,
โอ้ โรคอันนี้พ่นยาต้านฆ่าเชื้อ
Rao, so Ruby.
โอเค
Hello?
โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
Oh, wow.
น้องมีอาการโกรธนะทุกคนเดี๋ยวนะ ทำให้ใจเย็นลง โอเค เรียบร้อยรักษาเสร็จแล้วนะทุกคน
Sanadeo? Oh, Shubirao.
เมื่อกี้ผมไม่ทันนะผมกดแบบว่าให้น้องอารมณ์เย็นไม่ทันนะ ไม่เป็นไรเราเอาต่อเลย มาเรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆไปทุกคน อันนี้ก็อาจจะมีคลิปที่2เนี่ยนะทุกคน จะมีแบบว่า EP ที่2ต่อจากคลิปนี้เลยนะทุกคน มาเริ่มเลยต่อจากคลิปนี้ เริ่มเลย โอ้มาถึงอันนี้โมโหเลยนะทุกคน ก่อนอื่นเลยต้องทำให้อารมณ์ดีแล้วพอเสร็จ
Orfs Harba.
ก็จะเริ่มอันนี้เลย หาโรคนะ
Lamis Manoya?
จริงๆการเป็นหมอสัตว์ในเกมไม่ยากนะแต่ผมจะบอกว่าของจริงอะยากมากนะทุกคนการเป็นหมอสัตว์ของจริงอะในเกมมันก็จะแบบว่า
Narbarb
หาตรวจโรคเฉยๆ
Wa? We
โอเคอารมณ์ดีแล้วเราก็จะทำการหาโรค
Arbanoosh.
ได้500แล้วนะทุกคนตอนนี้ จะไปเรื่อยๆเลยหาโรคไปเรื่อยๆ
Oh, Champagne.
โอ้ยเดี๋ยวนะ
Yipsy.
ต้องทำให้สัตว์เลี้ยงใจเย็นแล้วทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้แย่แล้วแย่แล้วโอเค
Give it to me.
San Ram.
โอเคเรียบร้อยมารักษาพ่นยาฆ่าเชื้อ เคสที่ผมเจอนะคะมีแต่โรค ติดเชื้อนะทุกคน มาต่อ โดยไม่เสียเวลานะทุกคนเราจะแบบว่าเรื่อยๆเลยนะเอาแบบเรื่อยๆโดยที่แบบไม่ต้องเสียเวลา หาเคส เอาโดนแย่งเคสไปละ ไม่เป็นไรรอเคสใหม่ก็ได้ โอเคเขาไม่เอาโอเคเอาเคสนี้ โอเคเอาเคสนี้มาเคสมาต่อ EP ที่2ก็เราก็จะทำการตรวจไปเรื่อยๆนะทุกคน ตรวจคนไข้ไปเรื่อยๆเลย แต่ว่า EP ที่2ผมก็จะทำการแบบว่า อธิบายให้คนฟังไปเรื่อยๆนะเหมือน EP แรกนะ
Kahifa
ว่าเราต้องทำอะไรมั่งการเป็นหมอสัตว์นะ
Sanj Maranao Rabin Ram Alvar Wa Fuipa Ulax Krimbo Betza
Ah, Sambo.
Kumba Vuna Ram
โอเคแล้วก็จะตรวจน้องไปเรื่อยๆแล้วต้องสังเกตตรงนี้นะความเครียดของน้องนะ
Phobia.
ความเครียดของสัตว์นะเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาพวกนี้ออกก่อนเพราะว่าถ้าขึ้นอย่างนี้เราต้องรอดูว่าน้องจะโกรธไหม โอเคเจอแล้วงั้นก็ฉีดยาเลย เจอพอดี ตอนนี้น้องยังไม่โกรธเราก็รักษาไปเลยนะทุกคน
Okay.
นี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว
Wombosi.
โอเค ไหนตอนนี้อ๋อเปิดฉี่นะแต่ให้เขาให้คุณหมอฉี่ก่อนนะทุกคนแล้วก็ไปรับเคสกันต่อ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ให้เขาฉี่ก่อนนะ ให้นมสดร้อนแรงฉี่ก่อนนะก่อนที่จะไปรับเคส มาต่อ ง่วงนอนกับกินข้าวยังไม่ต้อง ไอ้นี่ยังไม่ต้องสนใจเพราะว่า เราจะ รักษาไปก่อน โอ้มาถึงน้องไอ้นี่เลยนะน้องเครียดเลยนะทุกคน เดี๋ยวก่อนปลอบใจไอ้นี่ก่อนเขาเรียกอะไรอะทำให้อารมณ์ดีก่อน มาถึงน้องเครียดเลยนะยังไม่ทันตรวจเลยนะทุกคน
Orf Saparva.
แปลว่าน้องเขาน่าจะแบบเครียดมาตั้งแต่แบบว่าเป็นแบบไม่สบายแล้วนะทุกคน
Sanj.
แต่เราก็จะตรวจไปเรื่อยๆเลยตรวจ โอเคมาเริ่มหาโรคกันได้เลย
Crimson. Mudred. Evanor.
So, Yipsy.
Marfet.
So,
Not.
oh, Frau.
นี่ไงตอนนี้น้องมีความเครียดเห็นไหมทุกคน โอเคเจอแล้วเดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยหยุดก่อน ว่า น้องมีความเครียดแล้วก็ต้องทำให้น้องหายเครียดก่อนถึงจะพ่นยาได้นะ นี่พ่นยาออร์แกนิก
Wa, Wifayula.
พ่นยาออร์แกนิกนะต้องเตรียม
Amphostalani.
ตอนนี้นะเงินที่คลินิกผมนะมีประมาณ1,000 กว่าแล้วนะทุกคนคนไข้มีจำนวน8คนนะทุกคน
Barbsina.
จะ3ดาวแล้ว
Sabram
โอเค
Alba.
ฉีดยาได้เลยเคสต่อไปก็เสร็จแล้วคนที่9ดูซิเราจะได้เท่าไหร่ทุกคน
Hey! <laughs> Sanadiola? Oh, Shubirao.
โอเค1,100แล้วนะทุกคน ตอนนี้เราได้ทำการหิวข้าวนะทุกคนให้เขากินข้าวก่อน ให้เขากินข้าวก่อน เขาไม่ไหวแล้ว กินข้าวก่อนเลย โอเคเสร็จแล้วก็ รับคนไข้เลย ก็ EP แรกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรับชมคลิปกันเยอะๆนะครับแล้วคลิปต่อไป เราจะมาไลฟ์กันต่อนะครับทุกคน ขอบคุณครับ